ก่อนหน้านี้เรามีไปจับมือที่มาบุญครองนะคะ ก็เป็นขนาดย่อมๆเพราะว่าเป็น member วันละสองคน แต่วันนี้ก็คือ full set แต่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนสถานที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีคราวหน้าก็จะกลับไปจัดที่สถานที่เดิมค่ะ ก็น้องๆก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แฟนๆก็ดูเหมือนตื่นเต้นแล้วก็มากันเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นการจัดที่เป็นขนาดที่ย่อมลงมาจากปกติก็ป้องกันเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะนะคะ ก็มีการ แอลกอฮอล์มีการมีการใช้แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ใช้ถุงมือสำหรับน้องๆ แล้วก็มี shield นะคะ ก็จะเห็นว่ามีฉากกั้นด้วยอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีไมโครโฟน เพราะว่าที่ผ่านมามีการบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียง ก็เลยตอนนี้มีไมโครโฟนด้วย ก็จะเสียงชัดขึ้น เคลียร์ขึ้นค่ะ คือครูว่าทุกคนก็คิดถึงน้องๆแหละ คิดถึงบรรยากาศเดิมๆอะค่ะ ก็กลับมาใกล้ๆเดิมละ ตอนนี้ใกล้ๆเดิมแต่ยังคงปลอดภัยอยู่ค่ะ ก็ บอกตรงๆว่าการมีห้องชี้ให้นิรูมนี่เป็นอะไรที่ครูก็ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่ารู้ว่าเป็นประเพณีที่เราจะต้องมีอยู่แล้วค่ะ ครูก็คิดว่าอะไรที่ที่ดีที่แบบว่าสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนนะคะเพื่อแบบให้แฟนคลับเราก็อยากให้ยังคงไว้ ก็ตอนแรกจริงๆก็มีการถามของทีมงานนะคะว่าครูจะมีไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบจะมีแฟนคลับหลายๆแบบที่อยากจะมาพูดในมุมของตัวเอง ครูก็รู้สึกว่า ครูอยากจะรับฟังเขาอะค่ะ อย่างวันนี้เป็นครั้งแรกครูตื่นเต้นมาก แล้วก็แล้วก็ ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นว่าอุ๊ยไม่รู้ว่าจะเจออะไร ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหน แต่ว่าสุดท้ายจริงๆพอพูดคุยจริงๆแล้วครูรู้สึกว่า ก็มาฟัง ก็มาฟังแล้วมาหามาหาแนวทางที่ดีร่วมกัน คือครูไม่ได้รับปากว่าจะได้จะทำให้ได้อย่างสิ่งที่เขาต้องการทุกคนนะคะ แต่ว่าครูคิดว่าครูหา solution ที่ดีที่สุดให้กับทุกคนได้ แล้วก็จะ balance ทุกอย่างนะคะ ก็พยายามพยายามตอบคำถามแล้วก็ เหมือนบางคนถ้าไม่มีอะไรเหมือนเขามาชวนคุยครูก็คุยกับเขา <laughs> เขาอาจจะอยากระบาย ก็ก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุยเรื่องของคนที่เรารักเหมือนกัน ก็คือตัว member อืมเตรียมตัวยังไงเมื่อคืนไม่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรค่ะ ก็ทำใจให้โล่งๆไว้ แล้วก็แล้วก็คิดว่าคิดในใจว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน เราก็คิดว่าเราจริงใจ เราพูดในสิ่งที่เรา รู้สึกจริงๆ แล้วก็สิ่งที่เราทำไปจริงๆ แล้วครูก็เชื่อมั่นว่า มันเป็นสิ่งที่ดี ก็น่าจะทำทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นได้ ครูพยายามจะช่วย support ความรู้สึกของทุกคน แล้วก็ balance balance ให้ทุกคน ครูก็อย่างตอนนี้ครูก็พอออกมาจากห้องแล้วครูก็รู้สึกดีนะคะ ตอนแรกตื่นเต้นพอออกมาแล้วตอนนี้รู้สึกแบบเออโล่ง <laughs> มีคนร้องไห้ด้วย <laughs> ครูก็เหมือนจะร้องไห้เลย เพราะว่าครูก็รัก member ทุกคนเหมือนกับที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจในความรู้สึกเขา แต่ว่าครูก็ได้บอกว่าครูทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ ครูก็รู้สึกดีค่ะ <laughs> ก็สำหรับการเตรียมน้องๆ ตอนนี้คือทุกอย่างอย่างที่ครูบอกนะคะ เราจะเป็นระบบมากขึ้น ในการวัดเรื่องความสามารถของน้อง หรือว่าการที่น้องจะได้แบบรับงานหรือได้โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะดูจากความสามารถแล้วก็ เรื่องอื่นๆใดๆของน้องด้วยค่ะ เรื่องพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพื่อแบ่งให้ชัดเจนขึ้นจะมีการสอบ เป็นระยะระยะ <laughs> ใช่ น้องจะถูกสอบนะคะ แล้วก็แล้วก็จะ จะมีการคุยกันพูดคุยกันเรื่องความชอบความถนัดของแต่ละคนเพื่อที่จะได้พัฒนาน้องไปแนวทางในแนวทางที่น้องถนัดอื่นๆด้วย เพราะว่าเราต้องการให้น้องเติบโตขึ้นแบบมีคุณภาพจริงๆ ก็ครูก็จะมีการบินไปสอบที่เชียงใหม่ค่ะ เพื่อให้ได้มาตรฐานเดียวกัน เราก็จะวัดวัดน้องตัวน้องเหมือนกันนะคะ ก็คือในด้านอื่นๆด้วยอะค่ะ แล้วก็พูดคุย เพื่อเช็คสภาพจิตใจแต่ละคนด้วยเหมือนกัน เพราะว่าน้องๆเป็นผู้หญิงหมดเลย ก็จะมีปัญหาเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแบบใช้ชีวิต การแบบว่าเจอสถานการณ์ต่างๆ การบูลลี่หรือว่าอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบางเรื่องที่เขาทำให้จิตใจเขาถ้าไม่มั่นคงก็ จะมีปัญหาได้อะค่ะ แต่ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะตอนนี้ คือจริงๆแล้วเรามี support เรื่องของคุณหมอหรือนักจิตวิทยานะคะอยู่แล้วด้วย แล้วก็พอครูได้ทำหน้าที่นี้เต็มตัวมากขึ้นครูก็พูดคุยกับน้องๆ แต่ปกติครูก่อนหน้านี้ครูก็พูดคุยกับน้องอยู่แล้ว แล้วก็น้องค่อนข้างจะ กล้าที่จะพูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปิดใจกับครูอะค่ะ ก็ในมุมที่ครูก็ไม่ได้ไปตัดสินเขา แล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วสุดท้ายเขาจะเป็นคนเลือก ของเขาเองว่าเขาจะคิดแบบนี้ ครูก็จะให้ไอเดียว่าถ้าเลือกแบบนี้จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเลือกแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย สุดท้ายเขาจะเอาไปคิดแล้วก็พิจารณาเองว่าเขาจะต้องทำยังไงค่ะ ก็ เหมือนคุยเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า แต่ว่าเขาไว้ใจว่าเรามีประสบการณ์ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น มีคนที่คอยให้คำปรึกษาเขาได้ค่ะ ครูสอนศิลปินมาเยอะมาก แล้วครูก็สอนมาเยอะมากๆ ครึ่งชีวิต เออ เกินครึ่งแล้ว <laughs> ครูสอนมานานมากๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้องๆ เอ่อ ในในการสอนครูคิดว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรกดดัน ไม่มีความยากเลย มีแต่เรื่องของสภาพจิตใจที่ครูเป็นห่วงเท่านั้นเอง นั่นจะเป็นความยาก เพราะว่าแต่ละคนก็ปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าครูคิดว่าครูให้คำปรึกษาเขาให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาอะค่ะ ก็ มีงานอีกหลายงานมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเอากีฬาสีก่อนเลย ครูอยากให้ทุกคนอย่าพลาดงานนี้นะคะ ขอให้มากันให้ได้ เพราะว่าจะเป็นการรวมตัวกันทั้ง ซี จี เอ็ม นะคะ แล้วก็ทั้ง บี เอ็น เค รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง รุ่น สาม นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่จะได้เจอครบแน่นอน แล้วก็ ครูบอกเลยว่าเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> แล้วก็มาดูรางวัลของปีนี้ด้วยว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็การที่ทุกคนได้รางวัลของปีที่แล้วไปภาพเป็นยังไงจะได้เห็นกันในงานนี้ละค่ะ จำนวนสมาชิกเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีทั้ง ซี จี เอ็ม ด้วยค่ะ แล้วก็มีรุ่น สาม ด้วย สมาชิกเพิ่มเยอะขึ้น แฟนคลับก็แบบมีแต่คนบอกว่า อุ๊ย กลัวไม่ได้ที่นั่ง ไม่กลัวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็พยายามจะให้ได้พื้นที่ให้ได้มากที่สุดค่ะ ตอนนี้กำลังดูเรื่องสถานที่อยู่ค่ะ member เราหลายๆคนมี inner ที่แบบมีความกุ๊กคิกขุมากๆ แล้วก็อยากให้น้องๆลองมาเชียร์แบบมันเป็นคนนำรุ่นพี่บ้าง ดูว่าจะเป็นยังไง มันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกอะค่ะ แล้วก็ ครูว่าทุกคนก็น่าจะเดาไม่ถึงอะว่าจะเป็นธีมนี้ แต่ก็เดี๋ยวจะมีอะไรแปลกๆในนี้เยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็น้องๆแต่ละคนที่เราเลือกมาเนี่ย ที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ย ก็มีอะไรในตัวเยอะๆ แต่ละคนก็จะมีมุมของตัวเองค่ะ แล้วดูว่าเขาจะนำทีมพี่ๆของเขาไปในแนวไหนก็รอดูกันนะคะ ตอนนี้เพลงเชียร์เริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> เริ่มคิดเพลงเชียร์กันแล้ว เดี๋ยวรอฟัง ก็ฝากงานอื่นๆของน้องๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าต่อเนื่องนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ <laughs> ก็เราดูแต่ว่าเราจะยืนอยู่บนความปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง ฝากด้วยค่ะ